ครับผม สำหรับวิธีการส่งงานในชั้นเรียนนะครับ มีวิธีการดังนี้นะครับ หนึ่งก็คือ เรา เลือกเมนูด้านบนไปที่งานของชั้นเรียนนะครับ แล้วก็เลื่อน มาที่หัวข้อ Design Thinking Google Sheet Activity ครับ จากนั้นเราให้กดปุ่มดูงานนะครับ อันนี้เป็น ตัวอย่างที่เมื่อส่งแล้วนะครับ เรากดยกเลิกได้นะครับ ต่อไปนะครับก็ มาถึงการ Copy ไฟล์เพื่อที่จะนำมาเป็นไฟล์ของเรานะครับ โดยเราจะคลิกที่ Copy of Design Thinking นะครับ อันนี้ก็จะเป็นไฟล์ที่เราสามารถดูได้อย่างเดียวนะครับ ไม่สามารถแก้ไขได้ โดยถ้าเราอยากแก้ไขหรือนำเอาไปใช้นะครับ ให้เรากดที่ไฟล์นะครับ แล้วก็กด ทำสำเนาไฟล์นี้นะครับ แล้วก็จะเด้งขึ้น pop up นี้ขึ้นมานะครับ ก็คือคัดลอกเอกสาร จากนั้นเราก็เปลี่ยน ชื่อไฟล์นะครับ ลงไป จากนั้นเราสามารถ เลือกโฟลเดอร์ที่ จัดเก็บไฟล์นี้ได้นะครับ โดยอันนี้ก็เลือกเป็น ค่า default ก็ได้คือไดรฟ์ของฉันครับ แล้วก็กด ทำสำเนาได้เลยครับ จากนั้น ระบบก็จะเด้งมาที่หน้าที่เราได้คัดลอกไว้นะครับ คือ มันจะมีชื่อตรงกับที่เราได้ตั้งไว้เลยครับผม จากนั้นมาดูวิธีการส่งงานนะครับ โดยเราจะกดที่ปุ่มแชร์ด้านขวานะครับ ที่เป็นสีเขียว จากนั้นนะครับ จะเลื่อนมาที่หัวข้อที่มันเขียนเพราะว่าการเข้าถึงทั่วไปนะครับ ให้เลือกจากจำกัด เปลี่ยนเป็นทุกคนที่มีลิงก์ครับ จากนั้นนะครับ กดคัดลอกลิงก์นะครับ แล้วก็กดเสร็จสิ้นนะครับ แล้วก็ย้ายกลับมาที่ Classroom ของเรานะครับ เพื่อเราจะส่งงานนะครับ โดยการส่งงานนะครับ ให้กดเพิ่มหรือสร้างนะครับ แล้วก็ไปที่ลิงก์นะครับ แล้วก็กด คอนโทรล วี หรือว่ากดคลิกขวาแล้วก็กด Paste หรือวางครับ แล้วก็จากนั้นก็กดเพิ่มลิงก์นะครับ เมื่อเราอัปโหลดไฟล์หรือว่าลิงก์เสร็จแล้วก็ให้กดส่งอีกครั้งหนึ่งนะครับ มันจะถามว่าส่งไฟล์อีกรอบไหมก็ให้กดส่งไปเลยครับ โดยเราสามารถกดยกเลิกการส่งได้นะครับ เมื่อมีการจะแก้ไขหรือว่า หรือว่าปรับปรุงไฟล์นะครับ ขอบคุณครับผม